สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ผู้ใดมาซอยป้าอรเกี่ยวข้าว น้องแหม่มนะคะ มาช่วยป้าอรเกี่ยวข้าว โอ้ แม่ยังกับบาดมือนั่น เฟื่องบาดมือบ่
ดากหรือดากเปียกอยู่
ฮะ
เอาห้องน้ำมา
บ่ เออ
มือนี่แล้วบาด
มือบาด โอ้ย ใส่กางเกงขาสั้นพอได้มัดเกี่ยวเข่าก็ได้
มาเบิ่งซื่อๆเนาะ
อืม มาเบิ่งซื่อๆสั่นเบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้อง
เกี่ยวไปจังได๋ ปัดเข่าอันนี้ก็มาอันนี้เถอะวะ
ฮะ ข้าวเม็ดคล้ายๆกับเม็ดอันข้าวเจ้าไหม
หมายถึงว่าอันเปลืองมันนี่คมขนาดเลย
อืม
มันยังใบอันนี้เนาะ
ใบอันว่าอันหมากเขาน่ะคือจังหมากข้าวเจ้านี่นี่ เม็ดขาวๆนะ แต่มันเขาอย่างซื้อมัน ให้มันได้สามฟอนเด้อได้จะกำไม่ต้องรูปออกก็ได้ดอกฟางนั่น ว่างเลยกำว่างกำว่างเลยเพราะว่าเฮาบ่ได้นั่น เฮาสิใส่ใส่รถสีอยู่ เฮาบ่ไปดึงได้เฮา
ดึงหยัง
ดึงฟางอ่ะแล้ว เฮากำว่างกำว่างเลยว่าเต็มกำเฮาก็ว่างเลย
มันก็ง่ายไง
ให้มันได้สามฟอนเด้อได้จักกำแล้ว ว่างเจ็ดกำ ฟอนหนึ่งให้มันเจ็ดได้เจ็ดกำ คันกำน้อยๆก็มันได้แปดกำเก้ากำก็ว่าไป กำเฮากำใหญ่เด้ โอ้ยมื้ออื่นนี่ก็สิแล้วแล้วนี่นะ มื้ออื่นก็ให้มันแล้ว เมื่อเช้านี่ไปปลูกผักหอมแน่แล้วก็ไป ว่านผัก มันก็เลยบ่ได้ลงแต่เช้า
โอ้เอ๋
อืม มาฮอดให้หน้าก็เจ็ดโมงหมดละมื้อเช้านี่ก็ได้ พอจะไปปลูกผักขุด แบบว่าขุดผักขุดแปลงไว้แล้วบัดนี้เอาอัน ขาดตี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 ดิน
ปวดมาทั้งทีเนาะ ทั้งนั้นบ่ได้บ่ได้กางเกง
โอ้ยทั้งนี้ตัวมันคากนั่นน่ะเข่ามันหนานี่รวบเอารวบเอาเลย
กางเกงนี่แหละมันอันนี้
บ่
ใบมันดีใบมันอันนี้
เอา ใบใบมันคมบ่
แม่นบ่ได้ใส่ถุงมือเนาะ
โอ้
แม่นดอกเจ้าของใส่ถุงมือ
บ้า เฮาก็ใส่มือขึ้นมือนี่เด้เฮาก็ได้เกี่ยวเลยนี่
มือหนาแล้ว
เออ เฮาบ่ได้ใส่ถุงมือได้เกี่ยวเข่าก็ได้ อืม น้องแหม่มพ่อแม่พี่น้องมาซอยอันเกี่ยวเขาแน่เกี่ยวไปน้ำกระจมไปน้ำเขาใบเขามันบาดมือว่าสั่นว่ามันคมว่าสั่น
คุณน่ะ มันเลิกพร้อมเลยนี่ เลิกกูได้นี่
พุ่นน่ะ ได้แผลเลย อืม เอาใบยาคิ้วยัดใส่ลำเทื่อนึงแล้ว <laughs> ยุ่งได้นี่ เข้ายุ่งแบบนี้เกี่ยวย่ำเศร้า มันเดินน้ำหมอกแล้วมันสินิ่ม
นี่เลยก็จะหนีที่เจ้ามันที่หนึ่ง
มื้ออื่นมื้ออื่นก็สิมัดพร้อมมัดพร้อมเกี่ยวพร้อม มาซาเล้งมาขนบัดนี้ คนก็สิเอาไป พึ่งอยู่ผาแยงอยู่พูน
เกี่ยวเกี่ยวของ เกี่ยวจังไหนล่ะ
ฮะ
เกี่ยวก็เกี่ยวเลือกเกี่ยวหมองมันเกี่ยวง่ายตัวคือจะไปเกี่ยวอย่างนี้มันยาก
อ่า เกี่ยวไปจมไป <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นมาแหกหมานให้ว่าซั่นว่าให้มาได้สามฟอนเด้อได้จักฟอนแล้ว
อดนึงแล้ว
เบ้อได้ฟอนหนึ่งแล้วเก่งเก่งเก่ง อีกสองฟอน อืม มองพุ่นกันสิเกี่ยวน้ำล้างโมมองพุ่นเขียวๆใบมันยังเขียวๆอยู่แต่ว่ามาเขาหันแดงแล้ว เดี๋ยวไว้ถ้าซ้ำท้ายมันอยู่พูน
เอาเลยบอกว่าเกี่ยวนี่
เออล่าวเลย เพราะว่ามันเหี่ยวแล้ว ล่าวเลยล่าวเลย ประมาณนี้ค่ะทุกคน น้องแหม่มนะคะมาช่วยป้อนเกี่ยวข้าว
อุปกรณ์บ่พร้อม
อืม ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ พรุ่งนี้ก็จะเสร็จนะคะ ป้าออนก็จะเกี่ยวให้เสร็จวันนี้ป้าออนพักก่อน น้องแหม่มมาต่อมาช่วยต่อ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง